ไม่รู้อะสีดำล้วนกับอะไรไม่รู้อะ
เดี๋ยวครับหน่อย อืม
ซึ่งเวลาเกมแล้วก็มึง
ถ้ากูลงไปติดตรงหนามกอล์ฟนี่มันออกได้ไหมนี่
ได้ได้ได้แต่ยากหน่อย
ได้นะก๊อปได้แต่น้ำเทนนิสออกไม่ได้
โอ้โหเย็ดแม่
โอ้โอ้โอ้
กูโมงเสาเลย
เฮ้ยหลุดนะเนี่ย
ทำไมวะ
ไม่หลุดว่ะ
เออ เออกูไม่เห็นตำรวจแล้ว
ไม่หลุด ไม่หลุด
น้ำมันหมด
อ่าสาวโคตรเยอะไอ้เหี้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
อันนี้ให้
อยากได้เพชรอย่างเดียวเนี่ยกลัว คือเพชรอย่างเดียวถ้ามึงเอามา
เพชรอย่างเดียว
ฟังไหมพวกมึงฟังไหมฟังฟังเพลงเดียวที่กูฟังไหม
กิด กิดฟาร์มเหล็กเป็นไหมมึงทำเหล็ก
ฟาร์ม
อยาก
ทำ
แล้ว
มึงเคยทำเหล็กเป็นปะ
ทำเป็นทำเป็นมันทำให้กูร้อยกว่าอันแล้วอะ
ฝากไปทำไหนว่าอาละร้อย
เหล็กอะนะ
ถ้ามันมันมันไม่ทำงานดำเหรอเอามันลืมปิดรถ
เหล็กเหล็กล้วนๆอ่ะ มึงให้มึงให้ยืมยืมยืมรถไปดิ
ค่อยพรุ่งนี้ดีกว่า
มึงเอา จี ที บี ให้มันดิ จี ที บี มึงดีกว่า จี ที บี กูอีก
เย็ดแม่มึงขับได้ไหมล่ะ
ขับได้เหี้ยมันขับเก่งอยู่นะ
สาวมันดู
ไอสัตว์สุลต่านกูชนไม่พักเลยเฮีย
ไม่รู้ไม่เคยเห็น
ไม่สุลต่านมึงขับยากเบรกไม่มีไงสัตว์
ไม่เคย
เย็ดแม่วิ่งไม่ถึงวิ่งไม่ถึงยี่สิบไอสัตว์สุลต่านกูมันชนอย่างเดียว
ใช่เหรอ
เออมัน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 ขับยากมันเลี้ยวยากเว้ยสุลต่านมึงอะกูลองขับแล้ว
เลยเสาไฟ
กูไม่เคยขับเลยกูเคยแต่นั่งเพราะว่ากูมันเป็นสุลต่านไง
ใช่เพราะว่ากูชอบนั่งหลังมากเลยไม่ชอบ
ถูกปะล่ะ ใช่สุลต่านเอเอและกูมันคือสุลต่านย่า
อย่า ให้เฮียป้าขับไอ้ที่นี่ก็โง่
อุ้ย
ป้าขับนี่ก็โง่พอตัวเหมือนกัน
ไม่รถมึงอะกำ
แต่ เอ็น เอ็กกูมันโนหนึ่งอยู่แล้ว
ขับเฮียเลย
กำไอ้เหี้ยเนี่ยรถเหี้ยโคตรกำ
รถเอ็นเอ็กกูอะ
เสือกนั่งไอ้ควายรถกลับอ่ะ
รถ เอ็น เอ็กกูมันโนหนึ่งอยู่แล้วใครขับก็ไม่เท่ากูขับ ไม่ต้องไม่ต้องเถียงกันนะพวก
เป็นนักบิน
เออเออเออเอ็นเอ็นเอ็ก
พวกมึงไม่ต้องเถียงกันนะว่ารถรถใครรถแรงอะไรแบบเนี้ย
กูอะขับไอ้พวกอะขับไม่ได้กูอะขับไม่ได้
แรงเกินขับไม่ได้กู
เย็ดแม่แรงเกินไอ้สัตว์ขับยาก
กู กูขับรถแต่รถเต่าอะไรเงี้ย เฮียแท็กนี่ขี้โกงเหมือนกันนะ ซ่อมติดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสัตว์กูยังไม่เคยไม่ติดเลยซ่อม
อยากทำงานดำว่ะ
ทำดิเดี๋ยวกูไปเบิกรถให้เขาว่าอยู่ไหนอะ
เออเอาเอาแท็กแคทบ้าไปก็ได้แท็กแคทบ้าก็ดีนี่ไงกูเจอ
เลเบล
เออแต่แบบนั้น
แล้วไอ้สัตว์อยู่เรเบล
ไอสัตว์ แป๊บนึงกูต้องกลับไปอีกแก
มึงอยู่ในแคทบ้าดู เดี๋ยวกูไปส่งมันก็ได้
มึงอยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหน
กูอยู่อู่แล้วกูขับจากเรเบลมาอู่เมื่อกี้
เออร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 อนั่นแหละเดี๋ยวกูไปรับมันเอง
ไม่
ไม่ไม่ไม่ไอสัตว์กูกูจะไปเอาของด้วยอ้าวนี่ไงกูถามว่าเขาตีกันเขาจบ story แล้วเหรอไอสัตว์ตีกันเลย
จบก็ตีกันอยู่
รออยู่นั่นแหละกิจ
โอเค Discord ได้ปะ
ไม่เหนื่อยวะ
อยู่กะลาด
เปิดได้เปิดได้เปิด
กะลาดทะเลทราย
จัดไปงั้นคืนนี้เลย
เปิดได้เพราะกูปิดอยู่ไง ไม่ไม่โดนไม่โดน
ไปดู ไอ้แม่เถื่อนตรงไหนอะบูปิน ตำรวจเขาโดนจับแล้วมั้งนั้น
มันยึดไม่ได้มันมันยึดไม่ได้
ไอ้เหี้ยพี่คนนั้นไอ้สัตว์พี่คริปโตไนท์ไอ้สัตว์
สี่ สี่สิบห้า เดี๋ยวของท่าน
ไอ้เหี้ยตีอันนั้นไปทีปากฉลามไปห้าสิบรอบแล้วยังไม่ติดเลย
คนไหนที่ ที่ใส่เสื้อคลุมปะ
ไม่ใช่ มันเป็นเด็กใหม่คริปโตไนท์สัตว์
ที่ที่มากับคนใส่เสื้อคลุมบ่อยๆไหมขับมอเตอร์ไซค์มาปะ
ไม่รู้อะ
ห้าสิบรอบ
เออไอ้เหี้ยแม่งเหรียญเฟลจะครบแล้วอะเหรียญเฟลมันต้องการเท่าไหร่นะสามร้อยอะมันได้มันตีไปห้าสิบกว่ารอบก็มีอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบอะ
ไม่ยังยังที่มันตีอันอื่นอีกอะที่มันตีไม้เบสตีอะไรแล้ว
ใช่
กูว่าเดี๋ยวก็ครบครบแล้วมั้งเผลอๆอะเกือบเกือบอะ
เหรียญเฟลทำอะไรได้อะ
เหลือไปเอาไปค้าอาวุธร้อยเปอร์เซ็นต์
มันการันตี อาบาอาวุธการันตี
มันมอบให้ได้ไหมเหรียญเฟล
ไอ้ซ่อมกูเดี๋ยวช่าง
ได้ ได้แต่เย็นน้อง
เฮ้ย
เมื่อก่อนฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อาเธอร์อาเธอร์ฮัลโหล
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ฮัลโหลที่ได้เด็กเรียน เก่งมาก
แล้วไอ้ซ้ายบนนี้ปิดได้ไหม อ๋อได้ได้
ไม่ได้ ถ้าบนคือเหี้ยอะไรวะ
เจเลเหรอ
ที่มันขึ้นวอลไอ้กด E กดอะไรอ่ะ
อ๋อบิดได้บิดได้กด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 ช่องช่องที่มึงใส่เกียร์
มึงมึงกดวอลอีกครั้งอันนี้ที่มึงถือวอลอะ
โอเคครับ
กดเก็บวอลเข้าในกระเป๋าอ่ะเออ เนี่ยถ้าตำรวจมามึงก็พยายามยกวอลแล้วกันทำก็ได้
ที่มึง เออมึงยกยกเฉยๆกดกดค้างนี่แล้วก็ปล่อยกดแล้วก็ปล่อยอ่ะ
กด alternate ค้างเฉย
กดกดสักสองวิสามวิ
ตู้แรก มา ไม่ใช่ตู้แรกมาเลยนะไอ้สัส
โอ้กูตู้แรกมาเลยเมื่อกี้ ไม่ต้องห่วงเพื่อนมาอยู่แล้ว
กูเสี่ยวหนีไม่รอดอะดิ
ถึงเวลา
ๆมันถึงเวลานี่แหละเลย
เออมันถึงเวลา
เอ้า
เออ
ทำไมทำไมหลอดไม่ขึ้นนะ บั๊กเหรอ
กดติดยังไรสัตว์
เออกดอียังอ่ะ
ก็กดแล้วเมื่อกี้มันบั๊ก
หมากูแล้วลามถึงเวลาแล้วลาว
ถ้าไม่ได้ของแสดงว่ามึงยังบักอยู่มึงรอแป๊บ
ยี่รอบแล้วกู อ้าว
ได้แล้ว
ถ้าตอนได้มีบอกติดคดีนะครับขอหนึ่งอย่างนี้ชัวร์
อย่าลายกู
น่าจะดีเลยอ่ะ
อย่าลายกูเว้ยหมาสี่ก็อีกวะตู้หลาย ถึงเวลาแล้ว
Five minutes later.
กูเออปะเนี่ยตอนเนี้ยเฮ้ย
ว่าไปฉันไม่ว่าแต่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 ติดกี่ชั่วโมงนะ
เอาเลยไง ครับ
โอ้ยเหี้ยสองชั่วโมงติดอ่ะไอ้สัตว์
สองชั่วโมงเฮียเลยรอบหลังรอบหลังถ้าไม่อันเจลนะเฮีย ถ้าเขาไม่ลดด้วยนะ
ร้อยสี่ห้านาที มันตึงเวลา
เพราะมันถึงเวลาแล้ววะ
มันดีเลย์อะ
ตำรวจไล่หน่อยผมจบไปสิบแล้วไอ้เฮีย
กูนี่ไทสั้นมานั่งรถกับกูไหมอ่ะ
อุ้ยทำไมกูแหลกอ่ะ
ตำรวจแล้วนะผมจบมาเป็นสิบแล้ว
เดี๋ยวนะกูงง อาการกระตุกเกิดจากอะไรหรอ
มันเกิดจากการกระตุกก่อนสตาร์ทไง
What the fuck
เข็มใหญ่ครับเข็มใหญ่เอา เข็มใหญ่ครับเข็มใหญ่ฮัลโหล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 
โหเข็มใหญ่เลยเหรอ
เข็มใหญ่ครับเข็มใหญ่
ใหญ่ไปเปล่า
ฉีดยาครับฉีดยา
อ๋อฉีดยานะ
เรื่องบ่นควายอะไรวะฮัลโหลแล้วปากอย่างแซบเลยมึงรู้ตัวปะ
ใช่เหรอไม่เห็นรู้เลยอ่ะ
อืม
เอาที่หน้าเลยไหมครับอยากโดนที่หน้า
เอาเลยครับ
ใช่ครับใช่
โอเคครับ
โอ้โหไม่ไม่มีเลยครับมีมีแต่สายไฟกับปูน
ดีเลยว่ะเฮีย
มันถึงเวลาไอ้เหี้ย
อุ๊ย
มึงไม่เห็นเหรอกูจกสายไฟแล้วมึงถามหาเหมืองแร่พ่อมึงอะหรือเปล่าไอ้สัตว์
ฮัลโหล คุณคุ้นไหมครับคุณคุ้นไหม
ไอ้นี่เออเนอะ
ครับ
เมื่อวานขับ จี ที บี ครับวันนี้ไม่เอาแล้ว
เยสบอกดิซื้อซื้อรถใหม่มาทำไมหรอก็รวยอ่ะ
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมมติเดี๋ยวสมมติผมเกมคันนี้ผมผมเอา
แล้วตำแล้วตำรวจมาหากู
จี ที บีมาเหมือนเดิมเลย
มาสองคัน
ไม่มันถึงเวลาแล้ว
อาแปดไหม
ไม่รู้อะสีดำล้วนกับอะไรไม่รู้อะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวหน่อย
ไอ้เหี้ยกิจ เอ้าไม่หลุดเลย
เออน้ำมันหมด
อุ้ย
โอ้โหไอ้สัตว์สภาพโอ้โหโดนอีกแล้ว
ผอบอมาที่กูไอ้สัตว์
น้ำมันหมดเพื่อน เอาไงดีอะ
นึกเป็นเหี้ยอะไรไปลอยไว้สัตว์เจอแต่ลอยไม่หยุดเลย
มึงไอ้ลอยโอ้ยไอ้เหี้ยชนกูเฉยลงลงลง
ไม่เปลี่ยนชุดวะ
แบบพ่อพ่อ
เปลี่ยนไม่ได้กูอะ
ทำไมวะ มึงหวั่นเหรอ
กูขี้เกียจมา มันจับรถกูได้อะไอ้สัตว์ไม่มันจำรถกูได้อะ
อ๋อ เฮ้ยทำไมมีเหลือบสีเขียวอะก็สวย
พ่อกูที่โอ้
อ๋อไอสัตว์ร้าน
ไอ้
อันนี้เหลือบสีอะไรอะ
คุณนาตีปาร์ค
กูเติมได้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
โอเค thank you ไปเติมเองน้อง
ป่วยไอ้สัตว์ติดคุกอีก
โอ้
อ่า
กลัวอะไรอ่ะ
อ๋อแล้วแต่แล้วแต่สุ่มเคสนี่
เออนะ กลัวอะไรกลัวอะไรโอเค
ไอ้ลอยเย็ดแม่เดี๋ยวกูเปลี่ยนชื่อให้ทีเป็นลมพรหมลิขิต
เฮ้ยนี่ตำรวจปะเนี่ย ตำรวจไอ้เหี้ย แล้วมันยิงอะไรอ่ะมันยิงอะไรอ่ะ
ถ้าถ้ามันยิงมึงจอดเลยบอกหลุดแล้วนะครับ
ตรงนั้น
มันยิงเล่นเหรอ เฮ้ย
ไอ้ยมึงเหรอ
เออ
อ๋อนี่นี่ไล่เคสกันเหรอครับ
ไม่เขาเพิ่งมา
อ๋อผม อ๋อเมื่อเมื่อกี้ผมผมคิดว่าแบบน้ำมันหมดเลยจะเลยลงมาถาม สู้สู้กิจน้องคนนั้นโหดบิ๊กโจ๊กเกอร์
แล้วทำไม
ใช่เหรอพี่บิ๊กเหรอ
เดี๋ยว
บิ๊กโจ๊กเกอร์กลับมาแล้ว
โอ้โอ๊กโลกูค้าง
แล้วทำไมของของของไอ้เหี้ยนี่มันไม่ขึ้นหลอดอ่ะ
มันไม่เต็มอ่ะครับอันหนึ่งครับ
เป็นที่มอสมั้ง
มันไม่ขึ้นหลอดไอ้เหี้ยทำไมวะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ต้องขึ้นต้องขึ้น
กูเลี้ยวซ้าย
เฮ้ยเหี้ย FiveM กูหลุด
เฮ้ยแล้วแล้วเดี๋ยวแล้วแล้วรถคันนี้มันไล่ได้เหรอ
FiveM กูหลุดปะเนี่ย ไอ้สัตว์ FiveM กูหลุด ไอ้เหี้ยกูรักเอ๋ยอยู่แล้ว
แล้วมันรถนี้มันไม่ใช่มีหวอมันไล่ได้เหรอ
นั่นแหละกูก็งงอยู่เหมือนกันมีนะ
มันใหญ่สุดเพื่อนไม่มีแต่
ไม่ได้ได้ไม่ได้
เออมันไล่ไม่ได้เว้ยถ้าไม่มีหวออ่ะ
แล้วมึงมามาหาไอ้กิจทำเหี้ยอะไรเนี่ย คือนายเว
ภาพมันไม่ตรงแป๊บนึงใจเย็นดิ
ไม่ไม่ไม่แล้วมันใช้ จี ที บี ไล่เหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยว
ลอยอ่ะ คันนั้นคือ จี ที บี ลอย คันคันที่พอยสี่สิบอะไอ้เหี้ยคือทุกอย่างเหมือนกูแต่เบรกไม่ดีคันนั้นอะ
โอ้
เดี๋ยวมันไล่ได้เหรอมันเอารถนอกไล่ได้เหรอ
ไม่ได้
เหี้ยขับขับเต็มเลยเนี่ยเหี้ยนะ แล้ว
ไอ้
วาย
รถไม่ซ่อมด้วยประเด็น
บิ๊กไง
กูคว่ำด้วยไงประเด็นอะ
ไม่แต่รถไม่ซ่อมไงประเด็นอะ ทางตรงมึงสู้มันไม่ได้หรอก
แล้วมึงไม่ซ่อมไอ้กิจ
ไอ้เหี้ยนี่แรง
ไม่เป็นไรเพื่อน
มึงวิ่งแค่ร้อยหกสิบนี่
ตรงเลยมึงเหินใหญ่มึงตรงเลยสัตว์ บอกให้มึงอย่างเดียว
บอกอะไรนะครับเป๋า
ว่า ภาพมึงดีเลยนานปะ
ไม่นานมากแป๊บนึงกูกำลังสั่น สั่นเลย
เนี่ยไต่ไต่ทำเหี้ยอะไรตรงนี้อ่ะ
ไม่ได้ไต่มันชน
ใช่
เออชนไปชนไปชนไปขับ
เอ้ามันไม่ยิงเหรอ
เฮ้ย
รถใกล้ตำรวจเรื่อยๆ
แล้วนี่มันนอกเมืองอ่ะ
มันไม่โดนไป ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นอกเมือง
ไม่ได้ไม่นอก ตรงเลย
คุมดีๆคุมดีๆ
ไป
หืม
สวย
ลงดีอ่าเออ
โอ้ยเหี้ยมึงขับรถอย่างกำอ่ะไอ้กิจ
อยู่แล้ว
มึงว่ามึงไหวเปล่า
เอ้ารถกูหาย
อุ้ยอุ้ยมันบั๊มจอดจอดซ่อมจอดซ่อม
ไม่ต้องอย่าเล่นน่ากินมากสักนิดเดียวเองไม่ต้องเอาหมดแล้ว
แล้วกูไม่ผม
จอดซ่อมไอ้กิจ
ไม่มีกล่องซ่อม
จอดซ่อมจอดซ่อม ไม่ให้มันซ่อมให้มันซ่อมให้
มันซ่อมให้
ไม่ทันแล้วเพื่อนมึงเล่นไปแล้ว
ถ้าชนชนชนนิดเดียวก็ซ่อม
ซ่อมซ่อมซ่อมได้ไหมครับเนี่ย
มามาเดี๋ยว ซ่อมอะไรเมื่อกี้มึงชนอ่ะบอกดิ
นั่นน่ะนั่นน่ะชนอีกแล้วเนี่ย
เออ
ชนใหญ่เลยจอดซ่อมเลยถ้าชน
จอดซ่อม จอดซ่อมจอดซ่อมไอ้กิจลงไปบอกเขาดิ
ซ่อมซ่อมครับซ่อมซ่อมซ่อม
มันจอดเลย
ซ่อมตั้งนานไม่ซ่อมแล้ว
เอาแล้วมันหนีต่อ
เขาถามว่าซ่อมตั้งนานไม่ซ่อมเหรอ
เนี่ยตัวเนี้ยที่จริงมันมันน่ามันน่าจะจอดซ่อมนะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยคือถ้าเขาชนมึงอ่ะมึงจอดซ่อมเลยไอ้สัตว์
เออ
มึงไม่ต้องสนไอ้เหี้ยตำรวจไม่ใช่พ่อมึงนี่ ไอ้สัตว์ถูกปะล่ะ
เออ
ไอ้อาฟ้ามารับกูหน่อยดิไอ้สัตว์
เฮ้ยแล้ว
ไอ้เหี้ย
กูหลุด
เขายิงมันยิงยางกูดอกหนึ่งอะ
มึงอยากกูอยู่ในคุกไอ้สัตว์
ได้วะ
ไม่ก็มึงยางมันแตกอยู่แล้วไง
ยิงได้ยิงได้เพราะว่ายางมึงแตกอยู่แล้วไง
เออก็
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยพี่บิ๊กเหรอ
อืม ผมไม่ใช่
หัวเขียวใครวะ
มึงถามดิใช้รถคันนี้ไล่ได้ด้วยเหรอ
เออถามดิ
จอดถามเลยเหรอ
แม่
อืมถามเลย
ฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับได้ยินไหม
ไม่ซ่อมไม่ซ่อมไม่ซ่อม
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงใช้รถคันรถคันนี้ไล่ได้ด้วยเหรอครับ
มันมันมันต้องรถตำรวจไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มันมันใช้ไล่ไล่รถคันนี้ไล่ด้วยได้ด้วยเหรอครับ
ติดอ่านกันได้สัตว์
ไม่รถตำรวจไล่ไม่ทันตอนเนี้ยถ้าไม่ถ้าไม่เอาคันนี้ไล่ก็ไม่ไล่เคสก่อน
อ๋ออะไรไม่รู้กูฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน กูโลกอะตอนเนี้ย
โอ้ชนอีกแล้วไอ้เหี้ย
ให้กูไปรับเปล่าเพื่อน
ซ่อมดิซ่อมดิจอดซ่อม
ขีดให้กูไปรับเปล่าเพื่อน
ถ้าชนคือจอดซ่อม
แล้วมันเอียงจัดอะ ตอนเนี้ย
มันมันพูดว่าอะไรแกบ้างฟัง
ไม่ใช่ได้ยินกูปิดเสียงมัน
โอ้ ไอ้เหี้ยมารับหน่อยอะ
มันบอกว่าอะไรถ้าไม่เอาคันนี้ได้ก็ไม่ไล่เคสป่ะ
กิดมึงไปสวนทางกูเลยมึงไม่บอกไหนแล้วนี่
กดตีดูดิ
จะแม่อยู่หน้ากูนี่วะ วิ่งอยู่หลังมึงไงกิจ
กิดมึงวนไปได้ไหมวนสักแลนเหลืองอะแถวแถวนั้นวนไปก่อนได้ไหม
ได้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 
มันอยู่หลังก็ประพบ
แลนเหลืองมึงรู้จักไหมเนี่ย
กูขี้เกียจเปิดแมป
ไอ้สัสเอ้
ไอ้เหี้ยแล้วใครเข้าไปเปิดแมปกันไอ้สัตว์
ยเหี้ย เหี้ยกูพับจอมดีเลยเหี้ยมันไอ้นี่ไม่ได้ตลอด โอ้โหเข้าเมืองอีกแล้วไอ้สัตว์กูเพิ่งถึง
แล้ว แล้วมากินรถใครวะเนี่ย
เนี่ยมึงไอ้ไอ้กิจมึงมึงช่วยมึงช่วยจุ๊กแถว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 ที่มึงอยู่ได้ไหม
กูเรียบร้อยหมดแล้ว
มึงอย่าเพิ่งแบบไปไกลมาก
โอ้
เอาอะไรพวก
กูไปรับไม่ได้
มึงสามยางแล้วไอ้กิจไอ้เหี้ย
เออ
เออไม่เป็นไรเฮียถ้ายังไม่ถึงก็ได้อยู่อะ
จะติดแล้ว
เสียแล้วเนี่ย
ไอ้สัตว์
อยู่หน้าแดงๆ
บัมอะ
มึงโดนบัมแล้วนะ
อ่ะพวกอยู่แดง
บัมละบัมจัดอะ
อุ้ย
อยู่ใกล้อะไรเพื่อน
มึงชนใครอีกเนี่ย
แต่ไอสาลาแดงๆอะ
ฮะ
ไอ้
กูเก็บ
แลนแดงไอ้พวก
ไม่
เทนขาวไม่ใช่เหรอ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
แดงเฮียอะไรมันไปหลังเมืองโอ้โห
ไม่ stream มัน delay ไอ้สัตว์
ไม่ใช่
delay
ไอ้เฮียคือมันขับรถสวนทางกับที่มันมาขับเข้าเลนขาวอยู่มันขับออก
แล้วมาซีก็มาไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยเหี้ย
Five minutes later.
เอชั่น
โอ้ย กูโดนไปเท่าไหร่วะกด เอฟ เจ็ด
ช่างครับช่างครับคันนี้ครับช่าง
เอ้า แล้วเขาแล้วเขาไม่ใส่บินกูอะ
เออช่างแม่งเถอะไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
โอเค เชนโง่นะ